ไปไม่ได้
อย่าหอบของเขานะกูเจ็บ
ของกินมากมาย
ว้าที่ดูด ตัวดูด
เข้าได้ แต่รีบออกขวา ออกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ออกได้มั้ง
จำหน่ายสมุนไพรกัญชาผลเด้อค่ะน่ะ
แมน
เราไม่ดูออก เขาจะส่งมึงเร็วๆ หน่อยลงเกลือไปหน่อยค่ะ คิวรถลูกประตูชัยบางวัวบางพลีน้อยบางนา อ๋อนี่เหรอ โอ้ยังรถมากกูก็บ่แห้งเลย จะสิเหมือนจะฟ้องเม็ดงู ไม่ดีลา ปลอดภัยดีขึ้นแล้วครับขอบคุณครับ
ครับ โอ้ยลมขอบคุณพระเจ้า
ลมเอ้ยลม
ไข่ลูกบ่อึดโอ้ไข่เข่าบ่อึดแต่ว่ามันบ่มีน้ำพริก อันนี้แต่อันเกลือกับอันพริกไทยอันนะกินบ่เป็น
เขากินแต่เกลือกระพริบนั่นแหละ
เอาไอ้เฮาก็
โอ้
กึ่งมาลายอ่ะ เออดากกระทะซอสไม่เอาเลย ครกก็ไม่ได้เดี๋ยวไปเอาสำโรงพุ่นเลยครก
ฉันก็มีส่วนตัวเขาเขาพูดไปก่อนก็ได้
เนาะมันก็ต้องมีนะวะ เมื่อไรย่างตลาดสำโรงมันนั่นไปซื้อแต่เสื้อผ้าซื่อ มันมีแนวมันต้องมี โอ้ยเย็นไว้วัดลมลมตรงเนี้ย
รูนี้ก็ได้อยู่ รูนี้เขาก็ทำไว้สำหรับรถเขา รูนี้เดี๋ยว
ไม่ไปนู่นก่อนเนี่ยเราก็ออกมารูนี้แล้วก็สลับมารูนี้
ไปสิไป
ไปเถอะเวลารถเรายังเหลือเยอะแยะ
เวลามันเยอะ
เราไม่เห็นมุมที่เขาขายพวกเอ่อ พวกตุ๊กตาพวกนู่นพวกนี้เนาะ
บ่มันบ่เป็นของแนวนั้นเนาะ
บ่มันต้องขายทุกอย่างเด้อ
บ่แถวนี้มันเน้นเสื้อผ้ารองเท้า
เกิบสารพัดเกิบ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 บูดเด็กหน่อยแต่หักแท้เกิบอันฝนนั่นไหม
อันชุดเล็กหน่อยเนาะ
ก็ซื้อใส่เขาก็บอกว่าซื้อใส่ของปลอมไม่ใช่ของแท้
ซื้อไปก็เออ
เราซื้อแท้เลย
ซื้อไปก็ไม่มีใครให้ฝาก
เหมือนไอ้นี่ซื้อสามร้อยใช่ไหมนะน้อย
เออ
เพิ่มไปอีกสามร้อยได้ของแท้ดีกว่านะ
อ๋อที่จอดรถเรา
แต่บางคนก็เขาก็ถือว่าใส่แล้วไม่ต้องกลัวหายไง
ไปก็ มันจะย้อนไม่ได้ไหมล่ะ
ตรงที่เราเดินอ่ะ
ที่เรียนที่ ที่เราเช่ารถดีกว่า
เออไปทางนี้เอาเมื่อกี้เราออกไปแล้ว เอาต้องไปไหม
ไม่เงี้ยเขาเข้ารูนี้
ทางนี้ที่เราเดินแล้วไง
เอาเลย
กระทะก็รั่ว บายบายเอารถไปขายแป๊บเดียว
พี่ร้านไหน
เอาอะไร
เงาเสื้อ
เสื้อร้านไหนเลยลูก
ร้านที่ต้าซื้อ
โอ้ปุจิตาย้อนแมท
ร้านไหนนะ
ตรงไปเลย
มันบ่ได้เราจะเอาเสือกมาย่องมาแย่งนะเจ้หมองเขาเสือกเก่งมาย่องมาแย่งน่ะ
ไปไม่ไปเอาไปมันบ่มีอีกแล้วเลยลูก
ซื้อ อะไรที่เราชอบ
กูยังอยากได้ทั้งชุดเลยกระโปรงกระเสือตัวนั้น ซักแล้วก็สิงาม
น่าจะซะน่าจะเลี้ยวขวาบัส
จำไม่ได้หรอก
พี่ไปทางไหน
ไปทางเดิม
น่า
มันไปทางใกล้ห้องน้ำอ่ะ ตอนนั้นเราเข้าห้องน้ำแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายมา
เลี้ยวขวาบัสน่าน่าจะใช่เลี้ยวขวาแหละ
เราต้องเลี้ยว
เฮ้ยอันนี้ลุกเลยเว้ย เออไปไปไป
เนี่ยเดี๋ยวสุดไว้หน้ามองจุมิจุมิเท่านั้น
ปิดเอจิมิ บาท ยายยาย
นู่นนู่นนู่นเจ้าของ
อ้าวคนละคนเหรอ ยี่สิบบาทได้เยอะไหมจะพอต้มไหม มันจู้ไหมนี่มันจู้ไหม กลัวมะขามไม่จู้ โอ้ยไม่รู้นะเอามาให้นะเนี่ยไม่รู้ ขายกิโลเท่าไหร่ล่ะ
เอามาอัดมืออาตีหัวไม่มือเลย
เอาอีกขีดหนึ่ง แถมแถมแถม แถมติ๊บ ประมาณดม
ร้านเรา
อืม
ห้าสิบบาท
เอาสักพอ
ใบชาไหมหกสิบเยอะแต่ห้าสิบ
ไปทำเลย
นะ ผักแพรวงามเนาะ
ไปต่อ
ผักแพรว
โอ้ยกินหมีกับหมูก็ยังเหลือหลาย
หนังต้ม
อืม
อือหือ อะฮืออะฮะ
โอ้ยเขาทำไปสวยเนาะแทนลูกหน่อยเด้อ โอ้ยสวยจ้ะ สวยจ้ะสวยจ้ะ ทำไปสวยมากเลย
ถ้าถึงมันกินไป
เห็นเผือกมาละ
ยังไม่เห็น
เออ ถึงเมืองมาแล้วดิ
บอกรอยบอกรอยบอกรอยบอก
บ่รอยบ่รอยมอย กำเท่าไหร่เนี่ย
สิบบาทจ้า
อืมสองกำเพื่อมันซ้ำเนาะ
ตอนนี้ของกลางให้แกสามสิบ
อืมเอากำเดียวกับกับ
ใบอีหยังนี่
กำ ใบสำปะหลัง
อืมใบมันที่เขาปลูกนะ
ขอถุงใหญ่เลยไหม
มีมีมี
อืมงามแฮง
รักกระส้ม
ผักขะแยง
รักกระโดนโดนโดน ก็ยี่สิบบาทได้หมด หาเผือกไปอย่างอื่นหรอก บ่มีหมากกระถินเนาะ
โอ้ยมาที่เอา
แต่โอมีพี่แกครับ
อันนั้นไข่เอียงน่ะ เป็นยังไงโอ้เอียน
บ่มีแล้ว
โอ้โห อะไรปลาหอกมันประจำ ก็ขยันอันปอกดีแท้ยายเลย ปอกซะสวยเลยเนาะ ขยันมากเอ้าถ้าฝีมือ <laughs> นี่คืออะไร
ปลาย่างค่ะ
ปลาอะไร
เป็นปลาตัวเล็กๆล่ะค่ะที่เขา เอาไปย่างแล้วก็เอาไปตำ
เอานี้แหละ อันนี้ปลาร้านะ
จะ ยี่สิบห้าบาท
อ่ะ